สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสี วันนี้มีบอนสีมาอีกแล้ว <laughs> นี่ครับผม บอนสีด่างแดงๆยังไงเนี่ย ด่างแปลกๆเนาะ อันนี้ลูกไม้แล้วก็สะดือสะดือสีขาว อ่ะวันนี้มาแบ่งปันนะครับ ก่อนอื่นก็แจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็เหมาเหมาห้าสิบบาทแบบโอน แล้วก็เก็บเงินปลายทางเหมาเหมาหกสิบบาท คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะจ๊ะ มาต้นแรกลูกไม้ทุกท่านดู ด่างสวย ด่างแปลกสะดือขาว เออ ฟอร์มเตี้ยนี่ ลูกไม้ฟอร์มเตี้ยนะครับ ดูครับผม กระถางนี้เอาไปที่ อ่า แปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาทแปลก ลูกไม้แปลกเลยนะครับ สะดือขาวเนาะ สะดือขาว <laughs> สงสัยทาแป้งมา ไปอาบอบนวดมาหรือเปล่าเนี่ย สะดือขาวเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ครับ ลูกไม้ แปดสิบบาทนะครับ ต่อไปเป็นพรรัตนะทุกท่าน นี่พรรัตนะ โอ้ ดูรากทะลุกระถางแล้ว เอาไปขึ้นกระถางหกนิ้วแปดนิ้วได้เลยนะครับ นี่ ดูด่างสวยมาก พรรัตนะ เอาไป หกสิบบาทนะครับ พรรัตนะ มีอยู่สองกระถาง อันนี้กระถางที่หนึ่งนะครับ นี่ กระถางที่หนึ่ง หกสิบบาท แล้วก็พรรัตนะ กระถางที่สอง นี่สวยไม่แพ้กันเลย ดูสิ โอ้ เอาไปเลยนะครับ แปดสิบบาทนะครับ มีอยู่สองกระถางนะครับ สำหรับพรรัตนะเนาะ นี่ครับ ดูความสวย อืม สวย ปิ๊งปังเลย <laughs> ต้นนี้คือทองศิลานะครับ วันนั้นเอาแบ่งปันไปมีคนแบบ โอ้โห ทักมาเยอะมากทองศิลาไปอย่างนี้ทองศิลาด่างน้อย นี่ครับ ด่างมาจึงหนึ่ง แต่ด่างอยู่นะ นี่ด่างน้อย มันด่างน้อยกว่าต้นที่แล้วนะครับ ทองศิลาต้นนี้เอาไป แปดสิบบาทนะครับ สำหรับทองศิลานะครับ ดู นี่กัดสีมาสวยนะ จะมีความด่างนี่สีเหลืองมาปลายใบแล้วนะครับ เอาไป แปดสิบบาทนะครับ สำหรับทองศิลากระถางนี้ ดูโวคาโน่ต้นนี้ทุกท่าน ด่างสวยมากเลย นี่โอ้โห ด่าง ด่างแบบดำแดง ดำแดงนะครับ ต้นโต โวคาโนกระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทสำหรับโวคาโนโอ้เมื่อก่อนนี้แพงมากเนาะ มาไวไปไวมากสำหรับบอนโวคาโนเนี่ย <laughs> ตอนเปิดตัวนี่โอ้โหฮือฮากันมากไม่เคยเห็นน่ะบอนด่างแดงดำเนี่ยไม่ค่อยเคยเห็นนะครับแต่พอเปิดตัวมาราคาสูงปรี๊ดตอนนี้ก็ลงมาจับต้องได้แล้วล่ะนะครับเอาไปห้าสิบบาทพอนะครับสำหรับ โวคาโน ดารานพรัตน์แผงเขาแผงเอ่อเป็นสีแดง แต่อันนี้แผงเป็นสีชมพูแล้วดูทรงสวยด้วยดารานพรัตน์แผงแปลกนะครับนี่ มันไม่ป้ายอ่ะ ต้องลองเอาไปเลี้ยงดูโตๆมันอาจจะสวยก็ได้นะทุกท่านผมว่านะ <laughs> เลี้ยงให้มันกัดสีน่าจะโอเคนะนี่ ต้นนี้เอาไปสี่สิบบาทนะครับดารานพรัตน์แผง แปลกเลยดูสิ สวยงามมาก เออลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับเนาะมันแผงแปลกๆอ่ะแผงแบบเออสีชมพูเนาะ อืมดูไปดูมาคล้ายเจ้าเอ่อคล้าย คุณหญิงนะแต่ไม่ใช่นะครับแต่ทรงใบเป็นดารานพรัตน์นะจ๊ะ เอาไปสี่สิบบาทพอนะครับ บอนสีนำโชคครับทุกท่านบอนใบกลมป้ายแดง เม็ดตรงกลางเยอะๆนะครับนี่อันนี้มีสองต้นในกระถางนะดูเถอะสองต้นนะครับเป็นพุ่มสวยๆเลยนะครับสำหรับนำโชค ใครเอาไปก็จะนำโชคนำลาภมาให้ท่าน <laughs> เตรียมข้าวเหนียวไว้เลยนำโชคนำลาภแล้วก็มีนำก้อย <laughs> คนละอย่าง นำโชคกระถางนี้เอาไปห้าสิบบาทนะครับห้าสิบมีอยู่สองต้นสองต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะดูเถอะ สวย ป้ายมาแล้วนี่ไงเม็ดเยอะๆนะครับนำโชคเม็ดเยอะๆห้าสิบบาทจ้า สาวนครชัยแอร์ <laughs> เล่นอีกแล้วสาวนครชัยศรีสิ ดูครับด่างสวยมาทุกใบเลยกระถางสี่นิ้วสวยๆต้นนี้รับรองเอาไปสวยมาก สาวนครชัยศรีต้นนี้เอาไป แปดสิบบาทนะครับทุกท่านแปดสิบดูเถอะความสวยอะ สวยเกินแปดสิบอะโอ้โห ดูดูรายละเอียดโอ้โหใบกลมๆ ใบ แจ่มๆเลยนะครับด่างสวยงามมากสาวนครชัยศรีไม่ค่อยมีแล้วนะตอนนี้ที่สวนเริ่มเขียมแล้วเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> เอาไปที่แปดสิบบาทนะจ๊ะ ดูรักเอ่ยต้นนี้ อือหือปลายใบ ด่างมาเชียว อันนี้ก็ด่างสวยแล้วนะดักรักเอ่ยนะครับ เริ่มสวยแล้วมีสีแดงตรงกลางแล้วก็ ด่างกระจายกระจายมาแล้วนะครับรักเอ่ยเอาไป สี่สิบบาทพอ กระถางนี้ รักเอ่ยกระถางนี้สี่สิบบาทนะครับนี่ดูสิ สวยแล้วนะ ก็ด่างเกือบทุกใบอะแต่ใบแรกๆไม่ด่างเปิดใบใหม่มาด่างสวยเลยนะครับ เอาไปที่ สี่สิบบาทนะครับสำหรับรักเออ เฮ้ย นี่ก็ลูกไม้ขี้มือผมอีกต้นหนึ่งดูความสวย โอ้โห ฟอร์มสวยไซส์สวยนะครับนี่ด่าง ด่างสวยด้วย ลูกไม้ ลูกไม้ที่ผมผสมเองนะครับดู มันจะออกขอบขาวๆแล้วก็ด่างนี่ดูขอบขาวนะครับด่าง ดูใบนี้ด่าง ลูกไม้กระถางนี้โอ้โหต้นโตเนาะ ต้นโตแล้วนะครับ รากทะลุกระถางแล้วล่ะกระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทนะครับสำหรับลูกไม้ขี้มือของผม <laughs> ใบมันสวยอะ ทรงใบมันสวยเนาะ นี่ครับมีด่างแบบ ขาวๆนี่ด่างแบบขาวๆแล้วอันนี้ก็ด่างแต่อันนี้ด่างฮาร์ปเลยนะเนี่ย ใบเนี่ย โอ้โหทรงสวยฟอร์มสวยนะครับกระถางนี้เอาไปที่ แปดสิบบาทนะครับต้นโต เอาไปขึ้นกระถางใหญ่ๆได้เลยกระถางเก้านิ้วได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้อยู่ในไซส์สี่นิ้วอยู่นะครับ เดี๋ยว ไปใส่กระถางใหญ่ๆนี่มันจะโตขึ้นแบบปรูดปราดเลย พุ่งปี๊ดเลยนะครับอันนี้แปดสิบบาทนะครับลูกไม้ โอ้ต้นนี้ให้ดูรากก่อนทะลุกระถางมาสักโอ้โห เรียวแรงทะลุนรกเลยนะครับรากเดินดีมากอันนี้มีชื่อว่ามหาสิทธิโชคนะครับทุกท่าน มหาสิทธิโชคดูครับผมเป็นบอน เบ็ดกระแสอยู่ช่วงหนึ่งมีคนตามหาเยอะมากแล้วหลอดใหม่ก็ด่างมาแล้วนะจ๊ะนี่ครับมหาสิทธิโชคต้นนี้เอาไปที่ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบสำหรับมหาสิทธิโชคเป็นบอนแบบฟอร์มเตี้ยๆทรงแบบสวยๆนะครับ ใบก็จะด่างออกแดงๆดำๆนะครับอันนี้ อันนี้ยัง ยังหนุ่มอยู่ไง <laughs> ยังหนุ่มน้อยอยู่เลยไม่ค่อยดำเท่าไหร่แต่มันจะด่างแบบสวยๆมหาสิทธิโชคเลี้ยงไปโตๆสวยมากนะครับเอาไปแปดสิบบาทครับสำหรับมหาสิทธิโชคนะครับ หลวงตาเมืองกระถางนี้ช่างสวยเหลือเกินทุกท่านดู แล้วดูรากทำไมเราต้องมาให้ดูราก <laughs> เพราะว่าถ้ารากแบบนี้คือเขาแข็งแรงนะครับเอาไปนี่รอดแน่นอนแข็งแรงนะครับดู หลวงตาเมืองกระถางนี้สวยงามต้นโตกระถางสี่นิ้ว เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับนี่ครับด่างสวย ด่างมาสวยเลย ห้าสิบบาทพอสำหรับ หลวงตาเมืองดูครับเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะเนี่ยอยู่กับผมผมไม่ไม่มีเวลาเปลี่ยนเอาไปใส่กระถางใหญ่ๆจะโตไวมาก นี่ครับหลวงตาเมืองโอ้ยหลวงตาเมืองนี่นึกย้อนไปเนาะโอ้โหตอนนั้นต้นแบบนี้นี่ไซส์สามสี่พันอะ ไซส์สามสี่พันน่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับราคาก็ตามกลไกตลาดเนาะนี่ครับสำหรับหลวงตาเมืองต้นนี้สวยเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับนี่ครับไซส์ก็ประมาณนี้ ดูความสวยของเขาด่างทุกใบ ด่างทุกใบอันนี้เหมาะแก่การตั้งแม่มากนะครับเอาไปห้าสิบบาทนะครับ เทพอักษรา ลืมกันแล้วหรือยัง ลืมผมหรือยังครับแฟน <laughs> นี่ครับเทพอักษรา ต้นโตให้ดูรากอีกแล้ว <laughs> ต้นโตเลยด่างสวยด้วย อือหือด่างแล้วก็ด่างทุกใบด้วยนะเทพอักษราต้นนี้ฟอร์มสวยทุกท่าน ดูทรงใบดูความด่าง นี่ดูด่าง นี่โอ้โหเรียงสองใบนี้นะ ฟอร์มนี้ไซส์นี้นะครับเทพอักษรากระถางสี่นิ้ว ให้ในราคาสี่สิบบาทนะครับสำหรับเทพอักษรา เอาไปที่สี่สิบเนาะ สี่สิบบาท ฮือฮามากเมื่อก่อนเป็นบอนกาบด่างนะครับโอ้โหเป็นเทพของจริงเลยเป็นบอนที่แบบ นะในอดีตอะสนุกมากทุกท่านตอนเข้าวงการบอนสีใหม่ๆอะเห็นต้นไหนก็ตื่นตาตรึงใจมากนะครับยิ่งเทพอักษรานี่โอ้โหคนตามหาเยอะมากตอนนี้เอาไปเลยสี่สิบบาทสวยๆเลยครับผมดูครับ ทรงสวยๆทรงงามๆโกโดเกเดมาแล้วนะครับนี่ สวยๆไม้ด่างไม้ด่างกาบมีแข้งนะครับดูแข้งด่างทุกอันเลย อ่าเอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อนอือหือเป็น ลูกไม้นะครับลูกไม้ไก่ <laughs> น่าจะเป็นพวกแถวแถวไก่อมรินทร์อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันด่างนะครับเนี่ย ลูกไม้ไก่ด่างแล้วดูใบนี้โอ้โหด่างสวยเลยจริงๆอันนี้มันก็ด่างนะมันออกเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองด่างๆนะครับ นี่แล้วดูหลอดใหม่ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหมุนดีๆ นี่หลอดใหม่นี่คือแบบจัดอะสุดจัดเลยนะครับโอ้โหด่างสวย ฟอร์มกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วนะครับไซส์ก็ ไซส์ก็ประมาณนี้เลย หกนิ้วไซส์แบบสูงนิดหน่อยโตๆเลยนะครับเนาะ กระถางนี้ลูกไม้ไก่ด่าง เอาไปทำพันธุ์ได้เลยนะครับท่านไหนที่ จะทำพันธุ์อะรอดอกหรือว่าเอาไปผ่านะครับก็เลี้ยงอีกนิดนี่น่าจะได้เลย ตอนมันโตมันจะกัดสีแบบยังไงอะตรงกลางเนี่ยคล้ายๆไก่อมรินทร์นะเนาะ ประมาณนี้แต่มันด่างนะครับผมก็ผมก็ไม่แน่ใจ ต้นนี้ ปล่อยให้ในราคาแปลกเลย ไก่ด่าง เอาไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ต้นนี้เอาไปเลย สี่ร้อยห้าสิบ สวยอะ่ะ นี่ใครชอบของแปลก ของด่างแปลกๆอะดูเถอะ แล้วมันกัดสีตรงนี้ด้วยนะ แล้วเม็ดตรงนี้แบบลึกสวยเลย โอ้โหยังกับยังกับแผนที่โลกขยอดว้าวว้าวแหว่งแหว่ง <laughs> ก็สรรหาคำมาพูดเนาะนี่ครับ ใบนี้ด่างสวยเลย ด่างออกเหลืองเหลืองเหลืองสีเปลือกไข่อะเนาะเหลืองเหลืองเปลือกไข่ อันนี้ก็ด่างนะทุกท่านดูสิ ด่างนะครับ ด่างเนาะมันก็ด่างแหละ ดูต้นโต ต้นโตมากกระถางหกนิ้ว หลอดใหม่นี่โอ้โหด่างว้าวเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอหมุนดีๆก่อน นี่ด่างว้าวเลยหลอดใหม่ดูครับผม ลูกไม้ไก่ด่าง สี่ร้อยห้าสิบ ต้นนี้ ถ้าไม่ออกนี่ผมเก็บเลย <laughs> เอาลองมาเปิดขายดู แบ่งให้มีต้นเดียวด้วยนะครับ ลูกไม้ไก่ด่างเนาะไม่มีชื่อนะครับ นี่สวยๆเลยนะจ๊ะ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ กับสำหรับกระถางนี้นะครับ บอนกาบน่ารักปุ๊กปิ๊กมากนะครับ ทุกท่านดู โอ้โห มีสกิดด่างมาตรงนี้นะครับ ไม่รู้ชื่ออะไร <laughs> จำไม่ได้ น่ารักปุ๊กปิ๊กเหลือเกินไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ บอนด่าง นี่เออบอนกาบนะครับ บอนกาบดูกาบแบบเปอร์เวอร์ใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่กระถางนี้เอาไปที่ ห้าสิบ บาทนะครับ นี่สำหรับบอนกาบต้นนี้นะครับ ห้าสิบ นะครับ น่ารักปุ๊กปิ๊ก หัวมนมนน่ารักมากสีชมพูนะครับ ดู ห้าสิบ บาทนะครับ บอนสีลูกไม้ขี้มือผมอีกต้นหนึ่งดูเถอะ ด่างสวยอะ่ะ กระดูกชมพู อือหือ ซื้อต้นนี้แถมหน่อให้ด้วยนี่ เป็นหน่อนี่เป็นบอนใบไผ่นะครับ ดูครับใบไผ่ นี่ใบไผ่เลยนะเนี่ย ดูเรียวๆ ยาวๆแบบนี้ <laughs> บ้าบอหญ้านะครับ เดี๋ยวถอนทิ้งให้แหมบอนใบไผ่อะไร นี่ครับผม นี่ครับ ด่างสวยต้นนี้ด่างสวย บอนสีขี้มือผม เอาไป อ่ากระถางนี้เนาะมันด่างน้อยกว่ากระถางที่แล้ว กระถางที่แล้วขายแปดสิบเอ้ยแต่อันนี้ก็สวยนะ เอาไปแปดสิบเท่ากันแล้วกันแปดสิบนะครับ บอนสีลูกไม้ขี้มือผมเอง นี่ดูสวยแล้วหลอดใหม่มันด่างสวยไง ผมว่าหลอดใหม่ด่างสวยแน่นอนนะครับ นี่หัวเขียวมาแล้ว นี่ครับ ใบสวยๆ ต้นน่ารักน่ารักนะครับ ใบออกสวยๆอะเนาะด่างสวยๆ ทรงใบเหมือนอ่าหนึ่งในจักรวาล ใช่ทรงใบเหมือนหนึ่งในจักรวาลนะครับต้นนี้สวยเอาไปแปดสิบบาทนะครับ เอาละครับสำหรับต้นนี้นะครับ ไม่ได้ขาย <laughs> ต้นนี้เอามาอวดเฉยๆนะครับกับหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับดูการกัดสีของเขาสวยมากคนต่างชาติทักมาผมบอกว่าอ่าชื่อบอนสีมาริโอนะครับเออจริงๆแล้วก็เหมือนมาริโอเนาะ ใช่ครับเหมือนมาริโอมากเหมือนเห็ดของมาริโออ่ะเขาถามผมมานะครับบอนสีมาริโอใช่ไหมนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลเนาะ ต้นนี้สวยอวดเฉยๆนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับท่านไหนสนใจบอนสีที่แบ่งปันให้วันนี้ก็ นี่ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับมันช่วงนี้ YouTube มันไม่ค่อยแจ้งเตือนเนาะทุกท่าน ท่านต้องเข้ามาดูช่องบอนสีเบิดชัยนะครับเบิดชัยบอนสีนะครับเข้ามาดูบ่อยๆนะครับท่านก็จะเจอกับการแบ่งปันบอนสีราคาเบาๆสวยๆให้นะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเผื่อมันแจ้งเตือน <laughs> แต่บางคนก็ไม่ได้กดกระดิ่งมั้งมันเลยไม่ค่อยได้แจ้งเตือนนะครับเอาละครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ